นี่เซเว่น
วันนี้แพรวจะเข้ามาทาสีห้องใหม่ค่ะ ได้เวลาทาสีกันแล้วค่ะ แต่เอ๊ะชุดนี้ถ้าเปื้อนเนี่ยคงเสียดายน่าดูเลยนะคะ งั้นเอาอย่างนี้แล้วกันค่ะ สำหรับชุดที่แพรวเอามาทาสีในวันนี้เป็นเสื้อเน่าของแพรวเองค่ะ ผู้หญิงเนี่ยควรจะมีเสื้อสักตัวที่สามารถที่จะเปื้อนได้ทุกอย่างนะคะ แล้วต่อจากนั้นนะคะก็เป็นกางเกงค่ะ เป็นกางเกงที่สวมใส่สบายแล้วก็ยืดหยุ่นค่ะ หลังจากที่เราเตรียมตัวพร้อมแล้วก็มาเริ่มทาสีกันเลยค่ะ เริ่มต้นเนี่ยนะคะ เราก็ใช้เทปกาวกับกระดาษหนังสือพิมพ์ติดขอบที่เราไม่ต้องการให้เปื้อนค่ะ ติดให้ทั่วห้องเลยนะคะ เพื่อสะดวกต่อการทาสีค่ะ สำหรับสีแรกที่ใช้เป็นสีเทานะคะ
กวนทำไมอ่ะ
สีที่ตกตะกอนมันอันนี้ไง
อ๋อ
ลืมบอกไปค่ะว่าหน้าที่ทาสีเนี่ยไม่ใช่หน้าที่ของแพรวนะคะ แพรวก็แค่เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆค่ะ แต่ว่าเป็นเพื่อนแพรวเองนะคะที่เป็นคนมาช่วยทาค่ะ ต่อมาเรามาเริ่มสีที่สองเลยนะคะ เป็นสีชมพูหวานๆค่ะ ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าวันนี้เราทาสีได้กี่ห้องค่ะ วันนี้เนี่ยเราทาสีห้องนอนได้หมดแล้วนะคะ ตอนแรกเราเลือกเป็นสีเทาอ่อนๆ แต่ว่ามันกลายเป็นสีฟ้าแบบน่ารักน่ารักนะคะ เรามาดูว่าข้างนอกอีกนิดนึงที่เราทาได้นะคะ สีน่ารักมาก เป็นสีชมพูค่ะ รู้สึกเหมือนห้องมันน่ารักมากลองมองอย่างเงี้ย ฟ้าชมพูเหมือนแบบอยู่ในดินแดน My Melody อะไรอย่างเงี้ย เป็นการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ย คือมันสวยสีมัน วันนี้แพรวขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ